อัน จองมาถึงแล้วครับที่พักรถมันเป็นที่พักรถหรอกครับมันเป็นที่เป็นปั๊มน้ำมันด้วย มันเป็นปั๊มน้ำมันน้ำ แล้วก็เป็นเป็นที่ขายสินค้านี่ครับบ้านเขาสีสันบอกเลยว่าสีสันคือสวยงามมากเลยแบบว่าสีสันแบบสวยงามงามสวยงามอลังการงั้นเลย เป็นอย่างคือว่า มันมันงามคือว่า มันเป็น ผมก็ไม่รู้นะว่าบ้านเรามันมีแบบนี้หรือเปล่าคือมันเป็นสี คือว่าเขาใช้สีคือว่า <laughs> พูดง่ายๆคือมันมันงามอ่ะมันงามในสายตานะอันนี้อันนี้ก็งามเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมนะบิ๊กไหมเนี่ยอันนี้ก็งามนะเนี่ยบ้านเขานะขออนุญาตถ่ายคลิปนะครับไปไปบอก ไปบอกเจ้าเรียนผ่านกล้องคอย <laughs> อันนี้คือผู้บ่าวเกาหลี <laughs> ไปมักโอปป้าเกาหลีกันนี่เด้อโอป้าทรงป้าทรงโอป้าเลยเด้อนี่เด้อ ขออนุญาตถ่ายคลิปนะครับขออนุญาตถ่ายคลิปนะครับโอเคถ่ายเลยครับบอกโอเคถ่ายเรียบร้อยเรียบไม่ต้องห่วง นี่เห็นไหม ผมตั้งกล้องไว้ซื้อแล้วเจ้าย่างไก่หน้ากล้องผมเองได้นี่บรรยากาศเขา <laughs> ไม่ได้แอบถ่ายนะครับไม่ได้แอบถ่ายนะคือตั้งใจถ่ายเลยตั้งใจถ่ายเลยนี่ไหมถังขยะเขา ถังขยะเขาไหมเห็นไหมเขาเป็นระเบียบนะบ้านเขานี่คือ เป็นระเบียบมากเลยบ้านเราก็เหมือนกันแหละวะแต่ ผมพูดในฐานะที่ผมอยู่นี่ว่าผมว่าบ้านเขามันมันสวยงามสวยงามอีกหลายๆอย่างเนี่ยเห็นไหม นี่คือความสวยงามความน่ารักของบ้านเขาเพราะว่าอย่างที่ ว่าเขารู้จัก รู้จักสิเอ้าป้าโอปาช่วงโอปาลืมทายให้เบิ่ง <laughs> โอปาเมื่อกี้อย่างอย่างรอเลยโอ้ย เนี่ยก็เหมือนบ้านเราเนี่ยแหละทรงโอป้าเห็นไหมทรงโอป้าอันนี้ก็โอป้าเลยโอป้าแกนๆเลยดิ <laughs> อันนี้อันนี้ก็โอป้าเลยโอป้าเท่าแก่คอย <laughs> นี่นะครับบ้านเขาบรรยากาศเล็ก พอที่จะ พอ พอที่จะ พอพอที่จะจะเลื่อนหูจะเลื่อนตาในจักหน่อยปะ นี่เห็นปะมันสีสันแบบว่าเขาใช้เล่นสีอะไรมันเล่นสีเล่นยังไปแล้วมันทำให้ทำให้ดูเพลินๆนะครับถ้าเกิดเป็นตอนกลางคืนนะถ้าเกิดเป็นตอนกลางคืนนี่คือ เป็นถ้าเกิดเป็นตอนกลางคืนนี่คืองามเลยนี่คือภาพมุมกว้างนะครับนี่คือภาพมุมกว้าง เห็นปะจอเห็นโอปาพวกเจ้าปะ เห็นปะ จะเห็นโอปาพวกเจ้าวันนั่นแหละทรงโอปา <laughs> เออเห็นปะ เหมือนกันแหละกับบ้านเฮาถ้าเกิดประแต่งตาประแต่งตาก็คือกันแล้วมันก็ไม่ต่างกันหรอกนี่แหละ นี่คือนี่คือภาพมุมกว้างกว้างที่ ที่อยากให้เบิ้งที่อยากนำเสนอหรอกอยากนำเสนอ